มันจะเป็นคราบเมือกคราบโคลนไง
ฉีด อ๋อโอ้โห
แล้วก็น้ำมันเนี่ย เดี๋ยวจะฉีดออก
เป็นฟองขึ้นเลยนะครับ
ฉีดแบบว่ายังไม่ต้องขัดนะ ถ้าขัดอ่ะต้องให้ช่างขัด
<laughs>
เราใช้แค่ปืนฉีดน้ำนะคะอัด อัดคราบเมือกน้ำมันนะคะอย่างเดียวพอใช้น้ำยาคือจะออกง่ายนะคะ เบาแรงไปเยอะเลย ตามซอกเนี่ย เราใช้ปืนฉีดนะคะออกง่าย เนี่ยมันจะไม่เหลือ คราบให้เห็นเลย ด้านหลังนี่ก็ออกหมดแล้ว ไม่มีเชื้อรานะคะ น้ำยา เอฟ สอง